ตำนานดราก้อนลายครามมันก็เป็น skin ปืน เอ เค นะครับก็จะมีสุ่มที่หน้าตู้ดรักกี้โรโยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะฮะบอกรักให้รู้ผ่านห้าทางก็เปิดขายแบบถาวรนะครับก็สามารถมาซื้อได้ที่คอลเลกชันนะครับเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะฮะกิจกรรม BOOYAHDAY login รับไอเทมนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยเข้าไปที่หัวกะโหลกนะครับแล้วต่อมาเนี่ยก็เข้าไปที่รูปโลกทางซ้ายนะครับเพียงเท่านี้เราก็ได้รับ ยู เอ็ม พี แบบฟรีๆได้เลยนะฮะก็อย่าลืมเข้าไปรับกันนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละเลเวลเนี่ยมันอัปเกรดอะไรบ้างครับปืน เอ เค ตัวนี้นะฮะเลเวลแรกเนี่ย damage บวกหนึ่งอัตราการยิงบวกหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลบสองนะฮะเลเวลหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนเลเวลสองนะครับความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยจะลบหนึ่งแต่ก็เพิ่มแถบชื่อสังหารครับเช่นเมื่อเราสังหารได้เนี่ยก็จะขึ้นแถบชื่อเอฟเฟกต์แบบนี้เมื่อเรามีปืน เอ เค อยู่นะครับส่วนเลเวลสามเนี่ยจะเปลี่ยนรูปร่าง เอ เค ใหม่นะฮะเลเวลหนึ่งก็จะไม่มีปีกส่วนเลเวลสามก็จะเริ่มมีปีกเลยนะครับต่อมาเลเวลสี่ครับเอฟเฟกต์ปะทะนะครับก็คือเมื่อเรายิงตัวคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยมันจะมีขึ้นสีฟ้าๆนะครับอ่ายิงตัวยิงขาหรือว่ายิงส่วนไหนก็แล้วแต่ฮะขึ้นสีฟ้าหมดครับแล้วก็เพิ่มอัตราการยิงจากบวกหนึ่งเป็นบวกสองนะครับต่อมาเลเวลห้าครับก็คือจะเพิ่มเอฟเฟกต์ยิงนะฮะเมื่อเรากดปุ่มยิงแล้วเนี่ยตัวกระสุนของเราออกเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์สังหารฮะเมื่อเราสังหารคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นสีฟ้าแบบนี้ครับ ต่อไปเลเวลหกฮะคือจะเปลี่ยนรูปร่าง เอ เค อีกแล้วนะครับเลเวลหนึ่งไม่มีปีกเลเวลสามเริ่มมีปีกเลเวลหกก็จะมีหัวมังกรติดมาด้วยนะครับก็แปลว่าเริ่มเป็นตัวมังกรมากขึ้นนะฮะและยังปลดล็อก ability นะฮะก็คือเมื่อเราไม่ใส่ skin เนี่ยก็จะทำลาย ice wall ได้ยากขึ้นนะครับเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้านัด ice wall แตกนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเอา skin ตัวนี้มาเนี่ยการทำลาย ice wall ก็จะเร็วขึ้นครับเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกแล้วก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับถ้าเรากดค้างเนี่ยก็ถือว่าทำลาย ice wall ได้เร็วนะฮะต่อมาเลเวลเจ็ดครับเพื่อจะเพิ่มรูปร่างของปืน เอ เค อีกแล้วนะฮะเลเวลหนึ่งไม่มีปีกเลเวลสามไม่มีปีกเลเวลหกมีหัวมีหางแล้วก็มีตัวด้วยนะครับส่วนเลเวลเจ็ดออร่าของมังกรฟ้าเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับและยังได้ท่าทางแบบพิเศษนะฮะก็คือเราจะได้ท่าทางมาด้วยนะครับ
เย้
หรือใช้นอกสถานที่ก็ได้นะครับแต่ว่าฟ้าจะไม่มืดนะครับ ผมก็จะเริ่มนับจากเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าก่อนนะฮะว่าจะใช้ไปกี่เพชรนะครับผมขออธิบายก่อนนะครับว่าโทเค็นมังกรเนี่ยหนึ่งโทเค็นต่อสิบเพชรนะฮะซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเรากดรับวัตถุดิบจากหน้านี้เนี่ยก็เท่ากับว่าต้องการโทเค็นสามสิบอันเท่ากับสามร้อยเพชรนะครับโทเค็นละสิบเพชรนะฮะอันนี้ก็เลเวลสองนะครับแต่ว่ามันมีกล่องสุ่มโทเค็นมังกรมาด้วยนะฮะก็กล่องละห้าสิบเพชรนะครับแล้วถ้าถามว่าระหว่างที่เรารับวัตถุดิบหนึ่งโทเค็นต่อสิบเพชรกับกล่องสุ่มเนี่ยอันไหนคุ้มกว่ากันนะฮะผมขอตอบเลยนะครับว่าแบบกล่องสุ่มเนี่ยคุ้มกว่านะครับอาทิเช่นหนึ่งโทเค็นเนี่ยคือสิบเพชรนะครับแล้วถ้าเราสุ่มหนึ่งกล่องห้าสิบเพชรเนี่ยแล้วเราบังเอิญเปิดสุ่มได้เจ็ดโทเค็นนะฮะก็แสดงว่าเราได้กำไรมาสองโทเค็นนะครับ เริ่มจากเลเวลสองฮะต้องการสามสิบโทเค็นนะครับก็เท่ากับว่าสามร้อยเพชรนะฮะสุ่มนะครับ หนึ่งพัน เพชรฮะ อัปเกรดเลเวลสองไปครับ ต่อมาเลเวลสามฮะต้องการหกสิบโทเค็นก็คือหกร้อยเพชรนะครับอัพได้อีกหนึ่งขั้นนะฮะ ต่อมาเลเวลสี่ฮะต้องการโทเค็นหนึ่งร้อยยี่สิบอันก็เท่ากับว่า หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะฮะสุ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย เพชรครับ อัปเกรดไปเลเวลสี่ไปครับ ต่อไปเลเวลห้าฮะต้องการโทเค็นอยู่สองร้อยสี่สิบอันนะครับนั่นก็หมายความว่าเป็น สองพันสี่ร้อย เพชรนะฮะแต่ว่าผมจะสุ่มกล่องเอานะฮะสุ่มไป สามพัน เพชรครับ อัปเกรดเลเวลห้าไปฮะ ตัวนี้โทเค็นของผมเหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบหกนะฮะผมก็จะลดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะก็จะเหลืออยู่ สี่พันสามร้อยสี่สิบ เพชรนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าแบบสุ่มจะใช้เพชรได้น้อยกว่านะฮะแต่พอเลเวลถัดไปเนี่ยผมไม่ได้ไปกดสุ่มนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจไปกดนะฮะผมก็เลยซื้อโทเค็นหนึ่งอันต่อสิบเพชรแทนนะฮะ ส่วนเลเวลเจ็ดก็เช่นกันนะฮะผมกดซื้อวัตถุดิบแทนเลยนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจไปกดสุ่มนะฮะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับหากว่าคุณจะอัปเกรดสกินปืน เอ เค ผมก็แนะนำให้เป็นแบบสุ่มกล่องจะคุ้มกว่านะครับ หากว่าคุณคิดจะซื้อโทเค็นจนถึงเลเวลเจ็ดแล้วเนี่ยคุณต้องใช้เพชรไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับแต่ถ้าแบบสุ่มเนี่ยเราก็ต้องใช้ดวงฮะว่าเราจะได้โทเค็นอะไรเท่าไหร่นะครับคุณอาจจะใช้ไป หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรหรือว่าคุณอาจจะใช้ไป หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรนะครับทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้รวมเพชรเรื่องการสุ่มด้วยนะครับ
ไฮไลท์เลยพี่ เอาโอ้โห โดนไอ้ตัวนั้น โดนไอ้ตัวนั้นจุดเด็ด โอ้โหโคตรเกลียด โคตรเกลียดเลย โอ้โห โดนทุบด้วย โอ้โห โอ้โห ต่อยโดนติด ผมโดนเต้น โอ้โห